ภายใต้โครงการส่งเสริมนวัตกรรมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ได้ดำเนินงานปรึกษาแนะนำเชิงลึกด้านผลิตภัณฑ์เชิงนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมความคิดและความสามารถอย่างเป็นรูปธรรม ด้านการพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า และส่งเสริมให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดการค้าโลกเสรี โดยให้ความหมายของผลผลิตนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ คือ การสร้างสินค้าและบริการใหม่ กระบวนการผลิตใหม่ การบริการจัดการ การจัดองค์กรรูปแบบใหม่ รวมทั้งทักษะฝีมือแรงงานใหม่ และเงื่อนไขในการทำงานใหม่
แนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเชิงนวัตกรรมสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ ก็คือว่าเราศึกษาข้อมูลตั้งแต่พฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ ว่าสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ที่เราจะออกแบบและพัฒนาหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นทีมงานคณะทำงานเนี่ยก็ได้พูดคุยแล้วก็ ทำงานร่วมกับผู้ประกอบการเองนะครับ คืออย่างน้อยออกแบบมาแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการผลิตได้ของผู้ประกอบการนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการดูต้นแบบปรับแบบจนสามารถผลิตได้เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงนะครับ ผมคิดว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับมันทำให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยนำไปต่อยอดในเรื่องของอุตสาหกรรมเชิงนวัตกรรมได้ในอนาคต แล้วก็สิ่งที่เราออกแบบและพัฒนาที่แท้จริงแล้วเนี่ยสามารถที่จะ ผลิตได้เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงนะครับ
ครับคือโครงการ อุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์หรือว่าโครงการ นวัตกรรมนะครับเชิงสร้างสรรค์เนี่ยช่วยผู้ประกอบการในภาพรวมได้อย่างดียิ่งนะครับต้องใช้นวัตกรรมต้องใช้สิ่งที่เรามีอยู่คือผลงานวิจัยต่างๆที่เรามีนะครับแต่ขณะนี้เรายังไม่ได้นำมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่คิดค้นขึ้นมาโดยนักวิจัยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ทำขึ้นมาแล้วแล้วเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการไทยเนี่ยผมก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งที่จะนำสิ่งต่างๆตรงเหล่านั้นเนี่ยมาสู่ภาคที่เป็นภาคผู้ประกอบการหรือว่าภาคการผลิตอย่างน้อยที่สุดนะครับผมเชื่อว่าถ้าผู้ประกอบการได้ได้เข้าร่วมโครงการและได้มีการดำเนินโครงการเนี่ยก็จะส่งผลกับเศรษฐกิจของตัวเองนะครับของธุรกิจตัวเองและจะส่งผลกับเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตต่อไปเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดบ้านเราเองก็ยังต้องขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมครับผม
ครับมีโอกาสศึกษางานเซรามิกอย่างจริงจังทุกขั้นตอนนะครับในช่วงแรกก็พบว่า สำเร็จก็ไม่มากเสียหายก็ไม่น้อย ช่วงแรกนะครับของการเริ่มต้นธุรกิจนะครับก็ เสียหายนะครับเสียหายเยอะ แต่ต่อมาก็มีการพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับไปก็ไปหาผู้รู้บ้างไปหาครูบาอาจารย์นะครับศึกษาเพิ่มเติม เรื่อยๆนะครับ ในช่วงหลังก็มีการสนับสนุนจากภาครัฐภาคเอกชนอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายจนเราก็พัฒนางานไปเรื่อยๆนะครับรูปแบบก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนเขาก็เริ่มรู้จักเครื่องปั้นดินเผาบ้านดินบากแดงนะครับ สินค้าก็เป็น ความต้องการนะครับของ ผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะ งานตกแต่งบ้านและสวนครับ เนื้อดินปั้น และน้ำดินหล่อเป็นดิน ที่มีอยู่ในพื้นที่นะเอามาทดลองจนมีคุณภาพดีครับมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างมีเนื้อดินก็แตกต่างจากที่อื่นนะครับ จนผลิตงานที่มีคุณภาพออกมาได้ดีนะครับปัจจุบันนะครับนอกจากเราผลิตผลงานออกมาจำหน่ายแล้วก็ยังเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ครับทางด้านศิลปะ เครื่องปั้นดินเผาอะไรต่างๆนะครับมีน้องๆเยาวชนนะครับเข้ามาศึกษาดูงานมากมายนะครับตรงนี้ก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้ให้น้องๆนะครับกับผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ในเรื่องของศิลปะและเครื่องปั้นดินเผาครับ การได้เข้าร่วมโครงการให้คำปรึกษาแนะนำเชิงนวัตกรรม ด้านผลิตภัณฑ์ นะครับ กับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับก็ทำให้มีโอกาสนะครับดีๆในหลายๆด้านนะครับทั้งในเรื่องของ รูปแบบของผลิตภัณฑ์นะครับที่ที่เราได้พัฒนาปรับปรุงไปนะครับจนเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้น นะครับแนวคิดนะครับ ที่สามารถสื่อสารกับผู้ใช้ได้มากขึ้นด้วยนะครับ ในรูปแบบของสินค้าก็สามารถ นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ครับในรูปแบบต่างๆที่ที่เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ เป็นของฝากของที่ระลึกต่างๆได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบนะครับที่เปิดโอกาสให้ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ขอบคุณครับ